ครับ สวัสดีครับปิยพลรถบ้านครับ ปิยพลรถบ้านครับ วันนี้นำเสนอ Isuzu Dmax ครับ เป็นเครื่อง 2,500 cc Direct Injection นะครับ ฝาทองนะครับ 2,500 นะครับเดี๋ยวนี้พิเศษครับมีอินเตอร์ด้วยนะครับ เจ้าของ ติดอินเตอร์มาเป็นกองเปลือยนะครับ เครื่องแน่นครับวิ่งจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่นนะครับ ความร้อนไม่ดันไม่พ่นไม่ไอนะครับ เครื่องดีนะครับนิ่มๆนะครับวิ่งจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่นนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับรถเดิมสวยนะครับเจ้าของทำเป็น สีสวยเลยครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับ มองอีกมุมหนึ่งจะออกเป็นสีม่วงนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยครับลงเล่ม เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภายในจุดจอ Android นะครับ มีเครื่องเสียงให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้นะครับ เป็นปี 48 นะครับตัวสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องไดเรกปี 48 ตัวสุดท้ายนะครับ D-Max วิ่งจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่นนะครับความร้อนหม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องนิ่มนะครับ สีสวยงามเอกสารชุดโอนครบนะครับราคาตั้งไว้ที่ 105,000 บาทนะครับ100,000 กับ 5,000 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ สีสวยนะครับเป็น2สีนะครับ มองเหลี่ยมนี้ออกมุกๆสีมุกนะครับ สีสวยนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ 105,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติม 0986458138 และ 0878568853 นะครับ ถ้าอยากวิดีโอคอลดูรถก็ add ไลน์มาครับ 0986458138 รถจอดบ้านเรานาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับปิยพลรถบ้านนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ